สวัสดีครับมาพบกับผมมินกับช่องสถาปนิกบ้านบ้านครับเราร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านบ้านนะครับ ปีที่แล้วนะครับช่วงเดือนนี้หน้าฝนเดือน 6 ฝนจะตกพรำๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรามารับมือนะครับเกี่ยวกับการป้องกันบ้านเรานะครับให้จะเข้าหน้าฝนได้อย่างปลอดภัย ฟังดูแล้วทำไมมันดูเครียดจังเลยมันไม่เครียดขนาดนั้นหรอกเนาะเพราะว่าเราก็ผ่านปีที่แล้วมาแล้วใช่ไหมครับปีที่แล้วเนี่ยครับผมทำ checklist ไว้แล้วนะครับว่า checklist เนี่ยครับเราจะให้ความสำคัญกับอะไรบ้างที่เราจะเข้าหน้าฝนนะครับเพราะอะไรฮะถ้าสมมุติเราไม่ได้เตรียมตัวเนี่ยครับเราผ่านหน้าฝนไปเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยเราไม่ได้ทำตามที่ผมบอกทั้งหมดเนี่ยครับเราอาจจะเจออุปสรรคหรือปัญหานะครับ ที่เราไม่ได้เตรียมตัวป้องกันไว้นะฮะก็จะเกิดความวุ่นวายตอนหน้าฝนขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าใครอยากดู checklist ทั้งหมดนะครับลองกลับไปย้อนดูที่คลิปวิดีโอเก่าได้เลย วันนี้นะครับผมจะมาเจาะลึกๆถึงวิธีการซ่อมแซมนะครับปัญหาของรายละเอียดนะครับที่เราเคยคุยกันไว้ เดี๋ยวไปดูกันทีละข้อๆเลยครับ
อย่าลืมกด Subscribe
อันดับแรกนะครับเวลาฝนตกลงมาเนี่ยฝนมาจากท้องฟ้า common sense ทุกคนรู้อยู่แล้วนะฮะพอตกลงมาปุ๊บเนี่ยเขาจะมาเจอหลังคาเป็นอันดับแรกหลังคาเนี่ยครับผมจะแบ่งเป็น3ประเภทแบบหลักๆแล้วกันที่เข้าใจง่ายๆอันดับแรกเนี่ยหลังคาที่มีวัสดุคลุมเช่นหลังคาจั่ววัสดุคลุมเนี่ยครับเขาจะมีอะไรที่เอามาใช้คลุมบ้างนะฮะที่เราเห็นกันทั่วๆไปตามหมู่บ้านจัดสรรทั่วๆไปเลยนะครับส่วนใหญ่เขาก็ใช้เป็นพวกหลังคาซีเมนต์หลังคาคอนกรีตหลังคาคอนกรีตหน้าตามันก็จะประมาณนี้แถวๆนี้แถวๆนี้เห็นไหม ถ้าสมมติเนี่ยเราดูเนี่ยฮะเราดูตรงรอยต่อลองดูตรงนี้ของเขาเนี่ยเห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบแผ่นคอนกรีตขึ้นรูปขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะขึ้นรูปแบบนี้เลย เหมือนหล่อแผ่นคอนกรีตขึ้นมาเลยพวกนี้ครับแข็ง หนักด้วย พอเวลาติดตั้งเนี่ยก็ต้องติดตั้งให้องศามันชันมากๆหน่อยเพราะอะไรครับน้ำเนี่ยเวลาลงมาปุ๊บมันก็จะระบายได้เลยเฉียงตรงนี้ น้ำลงมาปุ๊บก็ไหลลงเลยเห็นไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราทำแบนมากๆแบนมากๆปั๊บ น้ำฝนลงมาปั๊บ นี้มันมีโอกาสย้อนเข้าไปแถวๆบริเวณแถวนี้ได้พอนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตรงนี้เขาจะควบคุมองศาการเอียงไว้นะครับเพื่อให้มันสามารถระบายน้ำได้ดีพอนึกออกไหมเนี่ยขนาดชิ้นเดียวเนี่ยครับผมก็ถือเนี่ยกล้ามไม่ขึ้นละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไปอยู่บนหลังคาบ้านเราเนี่ยจำนวนหลายๆร้อยชิ้นเนี่ยน้ำหนักมันก็จะเยอะมากเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องคำนวณโครงสร้างตรงนี้เผื่อไว้ด้วย และพวกหลังคาพวกนี้ครับเวลาเขามีรอยแตกรอยร้าวเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเกิดจากการกระแทกพวกลูกมะพร้าวที่แบบอาจจะปลูกแบบไว้ชายทะเลหรือว่าในสวนอะไรเงี้ยตกมาใส่แต่ส่วนใหญ่แล้วมันค่อนข้างแข็งแรงนะฮะมันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เท่าไหร่หรอกแต่ worst case ในกรณีเขาแตกเนี่ยเขาก็จะแยกออกมาเลยนะครับอันดับที่2เนี่ยมันแตกเพราะโครงสร้างทรุด งงใช่ไหมโครงสร้างทรุดโครงสร้างทรุดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้พังในทันทีนึกออกไหมเสาต้นหนึ่งมันอาจจะทรุดไปข้างหนึ่งใช่ไหมพอมันทรุดไปข้างหนึ่งมันก็ดึงลงไปพอมันดึงลงไปปุ๊บไอ้ตรงนี้มันก็เกิดรอยแยกรอยแยกเนี้ยครับอาจจะแตกที่หลังคาหรืออาจจะทำให้หลังคามันเผยอขึ้นมาก็ได้พอมันเผยอน้ำมันก็จะรั่วลงมาอันนี้ก็เป็นสาเหตุเหมือนกันวิธีแก้ไขเราต้องไปสำรวจก่อนว่าต้นเหตุของเขาเนี่ยมันรั่วจากอะไรสมมุติว่ามันรั่วจากโครงสร้างโอ้ตรงนี้อาจจะต้องแก้ไขกันเยอะนิดนึงอาจจะเช่นต้องมาขยับโครงสร้างขึ้นไปหรือว่าเสริมอะไรหรือว่าทำอะไรเสริมโครงสร้างขึ้นมาเพื่อให้โครงสร้างไปอยู่ในมาตรฐานเดิมแต่ถ้าแก้แบบทั่วๆไปแค่พอใช้งานได้เราอาจจะเอาพวก ซีเมนต์เหลวเนี่ยครับไปอุด รอยต่อตรงนี้ได้เลยพวกนี้ครับพวกนี้มันจะทำได้ชั่วคราวอนาคตถ้ามันทรุดลงไปอีกมันก็ต้องรั่วอีกพวกนี้เรียกว่าแก้เฉพาะหน้าแล้วก็ถ้าสมมุติว่าไอ้แผ่นตัวนี้ครับมันเกิดเริ่มแตกเริ่มร้าวขึ้นมาวิธีแก้ก็คือพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นแผ่นๆได้อันดับต่อมาก็เป็นพวกหลังคาไฟเบอร์ซีเมนต์ชื่อมันก็บอกแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นไฟเบอร์บวกกับซีเมนต์ไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยครับมันก็จะมีเส้นใยนะครับสามารถทำให้ตรงนี้บางลงได้ ลองนึกออกไหมคอนกรีตเนี่ยถ้าคอนกรีตเมื่อกี้ มันบาง มันก็อาจจะไม่เป็นรูปเป็นร่างใช่ป่ะ มันก็อาจจะแบบไม่อยู่เป็นทรงแบบนี้ถ้ามันบางเกินไปมันก็อาจจะแตกได้แต่ถ้าไฟเบอร์ซีเมนต์ปุ๊บเนี่ยพอมันมีเยื่อมีใยปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้บางลงได้ พอบางปุ๊บเป็นไง common sense มาแล้วถ้าบางมันก็ทำให้เบาลงแล้วมันก็เหนียวขึ้นพวกนี้ก็เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์วิธีการพังของเขาเนี่ยก็คล้ายๆกันก็คือจะมาแตกจากโครงสร้างที่ทรุดหรือว่ามีอะไรไปกระแทกเขาอะไรพวกนี้ครับอันดับต่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นพวก metal sheet metal sheet เนี่ยทุกคนเห็นทั่วๆไปอยู่แล้วเป็นแผ่นเหล็กบางๆใช่ไหม metal sheet เนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบกุ PE กุ PU ฉีดให้มันหนา metal sheet เนี่ยบอกเลยพอมันเป็นสังกะสีแผ่นบางเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเหนียวนะครับเวลาโดนกระแทกเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยทะลุไม่ต้องอธิบายเยอะนะแฟนเพจสถาปนิกบ้านๆน่ะรู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่าเคยเล่าถึง metal sheet เนี่ยมาค่อนข้างเยอะแล้ว อันดับต่อไปก็จะเป็นพวกแป้นเก็บเป็นแป้นไม้พวกนี้เราก็จะเห็นตามพวกบ้านที่แบบสวยๆเนาะหรือว่าบางทีเนี่ยเขาเอาไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยมาทำเป็นเลียนแบบก็มีนะมันก็ลักษณะหน้าตาคล้ายๆไม้แต่จริงๆแล้วมันคือไฟเบอร์แต่ไอตัวแป้นไม้เนี่ยคือมันคือแผ่นไม้เลยเอามาทำเป็นชิ้นแล้วก็มาปูตรงเนี้ยครับต้องดูแลดีๆเพราะไม้มันจะมีอายุการใช้งานของมันที่ไม่ได้ long time มากพอมันเป็นไม้เนี่ยมันเปื่อยได้วิธีการแก้ปัญหาของเขาเนี่ยเขาจะมีการปูนะครับ รองพื้นไม้ไว้ชั้นหนึ่งก่อนแล้วก็จะมีฟิล์มบางๆนะครับที่มันจะเป็นฟิล์มคล้ายๆแผ่นบางๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมหาตัวอย่างมาให้ดูมันจะมาเป็นม้วนๆเลยสีดำๆช่างเขาจะเรียกว่าแผ่นฟิล์มยางมะตอยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจศัพท์เทคนิคของเขาจริงๆเนี่ยเขาเรียกอะไรแต่ตรงนี้ครับเขาปูแล้วก็แบบเอาไว้กันน้ำได้สมมุติว่าไอ้แผ่นข้างบนเนี่ยมันรั่วมันก็จะมาเจอแผ่นนี้กันไว้อีกทีหนึ่งและไอ้ตัวโครงสร้างของเขาเนี่ย มันคือเอาไม้อัด OSB ไอ้ไม้อัดที่เป็นแผ่นเกล็ดๆเนี่ยครับตัวนี้ข้อดีของมันก็คือมันไม่พองมันไม่บวมหรือว่ามันบวมยากแต่บอกว่าไม่พองเลยเนี่ยก็จะยากไปนิดนึงแต่มันบวมยากพอมันบวมยากปุ๊บเนี่ยเราเอาไม้ที่เป็น OSB เนาะมาเป็นตัวรองแล้วก็เอาฟิล์มมาบังแล้วก็เอาแป้นเกล็ดมาทับอีกทีนึงแต่จะมีบ้านโบราณสมัยก่อนเขาไม่ใช้ตรงนี้ก็มีนะเขาก็ปูไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันก็จะ มีการยืดหดของแผ่นไม้ตรงนั้นก็ตามซ่อมตามใช้งานไปพออันดับต่อไปก็จะเป็นพวกตัวที่เรียกว่า shingle roof ตัวนี้ครับมันก็คือแผ่นยางมะตอยบางๆเนี่ยก็มาเป็นแผ่นบางๆเลยวิธีการติดตั้งคล้ายๆที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยก็คือจะเอาไม้อัด OSB มาวางก่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาฟิล์มตัวนี้ วางรองแล้วก็ยิงแม็กลงไปเลยฮะยิงแม็กขาคู่ฮะลงไปเลยปัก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 แล้วก็ซ้อนตั้งแต่ล่างขึ้นบนพวกนี้ครับมันจะเป็นแผ่นบางมันไม่ได้กันน้ำฝนด้วยตัวของมันเองเนาะเพราะตัวของมันเองเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆบางๆกันน้ำฝนซึมเนี่ยด้วยไอ้ตัวไอ้แผ่นฟิล์มที่มาเป็นม้วนๆเป็น roll ๆนะครับ concept ของการ drain น้ำฝนง่ายๆก็คือน้ำมาแรงตกแรงระบายและระบายเร็วจบเลย น้ำตกมาระบายเร็วลงท่อสาธารณะจบนะครับถ้าน้ำขังต้องดูแลกันเยอะแล้วเราก็จะมาเป็นประเด็นถัดไปแล้วไอ้ตรงงานดาดฟ้าเนี่ยเวลาน้ำฝนมันตกลงมาปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ระบายเลยมันจะมาขังบนดาดฟ้าก่อนมันจะไม่เหมือนไอ้ตัวกระเบื้องคอนกรีตแล้วมันจะเป็นตัวเหมือนกระบะรับน้ำเต็มๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยครับวิธีการก่อสร้างการเทน้ำยากันซึมการทา PU การทำ roof seal อะไรพวกนี้ต้องละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงหลังคาปกติเนี่ยมันระบายเร็วใช่ไหมแต่พอเนี่ยมันระบายช้าระบายช้าปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสซึมสูงดาดฟ้าเนี่ยเราโดนแดดโดนฝนตลอดเวลาเลยกี่สิบปีก็ไม่รู้มันก็มีโอกาสเสื่อมของมันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับวิธีการดูแลเนี่ยสำคัญมากตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่งานก่อสร้างเลย เวลาเราก่อสร้างเนี่ยครับตรงนี้ครับเราอาจจะต้องเข้าแบบนะครับทำกันซึมแล้วก็เททีเดียวทั้งหมดเลยนะครับเพื่อป้องกันนะครับให้รอยต่อของคอนกรีตเนี่ยมันไม่ประสานกันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับเราต้องดึง slope เพื่อระบายน้ำให้เร็วที่สุดยิ่งถ้าเรามีร่อง gutter เพื่อระบายน้ำเพื่อเอาไปซับน้ำได้เนี่ยตรงนี้ก็จะลดปัญหาเรื่องการซึมได้ค่อนข้างเยอะเลยเราอาจจะต้องทำ roof seal roof seal ที่เป็นพวกโพลียูรีเทนพวกวัสดุที่เขาไว้ทาหลังคาพวกนี้ครับเพื่อให้เขาเป็นฟิล์มบางๆเป็นฟิล์มบางๆเพื่อป้องกันว่าถ้าสมมุติว่าน้ำฝนลงมาเนี่ยมันจะได้อยู่บนฟิล์มแล้วก็ drain ลงไปได้แล้วฟิล์มพวกนี้ครับเราก็ maintenance บ่อยๆได้ หรือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะหลายๆที่เขาก็จะทำกันเป็นหลังคาที่ซ่อนหลังคาอีกทีหนึ่งเรามองเข้าไปเนี่ยครับเหมือนบ้านต่างประเทศเลยหลังคาแบนๆเรียบๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับเขาซ่อนหลังคาไว้ไอ้ตัวซ่อนเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นพวก metal sheet หรือใช้เป็นพวกแผ่นพลาสติกบางฮะพวกพลาสติกบางเนี่ยเดี๋ยวนี้ออกมาหลายเกรดมากมันจะเป็นพวกที่มันให้ความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงเวลาดึงเนี่ยจะเหนียวมากเลยมันเหมือนคล้ายๆผ้าใบอ่ะมันมีรุ่นออกมาขายค่อนข้างเยอะพวกนี้ครับเราก็ทำแล้วก็ขึ้นโครงแล้วก็ตีเลย น้ำฝนเราเนี่ยมันก็เหมือนใส่ผ้าใบตกลงมาปุ๊บแล้วก็ใส่ผ้าใบแล้วก็ drain ออกไปพวกนี้ครับมันก็จะป้องกันปัญหาน้ำรั่วซึมได้ค่อนข้างดีเลยอันนี้ครับก็เป็นเทคนิคนะครับวิธีการทำหลังคาของบ้านเรานะครับว่าทำยังไงเนี่ย น้ำไม่รั่วน้ำไม่ซึม จุดสังเกตนะครับ เวลาน้ำฝนมันตกลงมาเนี่ยบ้านเรารั่วซึมหรือเปล่าเนี่ยครับให้เราสังเกตเลยครับว่ารอยฝ้าของเราเนี่ย มันมีคราบน้ำหรือเปล่ามันมีคราบดำหรือเปล่าเขาจะส่งสัญญาณครับทีละเล็กทีละน้อย ถ้าเราเงยหน้าขึ้นไปเนี่ยแล้วเราเห็นจุดฝ้าเราเนี่ยด่างๆเนี่ยชัดเลยฮะมีน้ำรั่ว ให้ดูอันนี้เป็นอันดับแรกเลยแล้วเราก็ไปเปิดช่องมุดขึ้นไปดูว่าเอ๊ะมันรั่วตรงไหน อันดับแรกเนี่ยครับเราจะซ่อมได้เนี่ยว่าหลังคารั่วเนี่ยครับเราต้องรู้ก่อนว่าจุดรั่วเขาอยู่ตรงไหน เราจะได้ซ่อมเป็นจุดๆไป เพราะว่าหลังคาบ้านเรามันก็ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมเราจะไปตีหมดเอ้ยมันก็รั่วอยู่ตรงไหนไม่รู้มันจะยากมากครับต้องมุดขึ้นไปดูก่อนนะฮะยิ่งตอนกลางวันเนี่ยถ้าเป็นหลังคาที่คุมอยู่เนี่ยไอ้ห้องใต้หลังคาเนี่ยห้องใต้ฝ้าเนี่ยมันมืดอยู่แล้วเงยขึ้นไปเนี่ยเวลาแดดส่องลงมาเนี่ยโอ้โหแทบจะเห็นเลยว่ามันมีลำแสงเนี่ยส่องลงมาเลยตรงนี้มันมีกระเบื้องแตกนะ ตรงนี้มีรอยรูนะเราก็อุดเป็นจุดๆได้ พวกนี้ครับเราก็จะเลือกประเมินก่อนว่าเราสามารถซ่อมเพื่อใช้งาน หรือว่าซ่อมเพื่อ ให้มันยั่งยืนไปเลยนะครับมันจะแตกต่างกัน มันต้องมานั่งวิเคราะห์เป็นจุด by จุดกันไป อันนี้ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของหลังคา วิธีซ่อมทุกคนได้ความรู้กันไปหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าใครยังสงสัยตรงไหนนะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวมาค่อยๆบอกในรายละเอียดทีละจุดลึกๆเลยว่าเอ้ยแบบนี้เราซ่อมกันยังไง แบบนี้เราแก้ปัญหายังไง ทุกปัญหามีทางออกนะฮะ ถ้าหาทางออกไม่เจอก็ออกทางเข้าแค่นั้นแหละครับ มันง่ายแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ส่งคลิปนี้ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ